สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พี่ๆน้องๆด้วยนะครับ วันนี้ผมไปทำงานมาผมไปท่าอิฐ โอ้โหลูกค้าผมคนนี้แบบ เป็นลูกค้าที่ดีของผมอยู่แล้วนะครับลูกค้าที่ดีของผมไม่ได้หมายความว่าลูกค้าที่จ่ายเบี้ยเยอะหรือเบี้ยน้อยนะครับเป็นลูกค้าที่เขาเหมือนพี่ผมเขาเหมือนน้องผมอะไรอย่างเงี้ยฮะเราเป็นเพื่อนกันสรุปแล้วเรารู้เราคุยกันแล้วก็มันนะฮะ เขาซื้อประกันกับผมโดยที่เขาเนี่ยกับผมก็ไม่ได้รู้จักกันนะฮะแต่ก็โอเคแหละก็มาเป็นลูกค้าแล้วเขาก็แนะนำที่พี่น้องๆเขาก็มาเป็นลูกค้าผมบ้างก็มีเบี้ยเล็กๆก็ว่ากันไปนะครับแต่คุณแม่คุณแม่ของลูกค้าท่านเนี้ยผมเชื่อว่าท่านเอ็นดูผมด้วยนะฮะ ผมก็ไปคุยงานนะฮะไปคุยงานคุยงานเสร็จก็แม่เขาก็เลยบอกเอาติ๊กเดี๋ยวของกลับไปกินด้วยนะฮะ ดูสิครับดูท่านให้ผมมาสิครับ น้ำท่อม สองขวดใหญ่ๆอุ่นๆเลยนะครับนี่ท่านไม่ใช่วัยรุ่นมากินแบบเกเรนะครับไม่ใช่นะครับท่านหกสิบกว่านะครับท่านต้มแบบว่าโอ้โหแบบว่าเออเขาเรียกสุขภาพเลยล่ะท่านบอกผมเนี่ยเอาไปกินนะฮะแล้วก็ อีกทีครับ ทองหยิบ เนี่ยฮะเม็ดขนุน เม็ดขนุนอ่ะอันนี้ทองหยอดนี่เม็ดขนุนมีเม็ดขนุนเผือกอยู่ข้างหลังอีกนะฮะสองถุงแล้วก็มีฝอยทองนะฮะ โอ้โหให้ผมอย่างนี้ผมต้องดูประกันเลยนะครับว่าของผมขาดหรือยังครับ เบาหวานจะแดกผมไหมครับเนี่ยแต่ผมเอาครับโอ้ท่านใจดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องเช็คประกันผมด้วยว่ามันขาดหรือยังนะครับแล้วผมชอบกินซะด้วยโอ้โหให้ของถูกใจนะฮะผมขับไปกินไป เพื่อนๆนี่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  โอ้ยดูดิ สายหวาน โคตรอร่อย แล้วผมชอบด้วยนี่เม็ดขนุนเผือกถุงเบ้อเร่อเลย โอ้โหท่านให้ผมผมยังแบบอุ้ยแม่ให้ผมไปขายหรือให้ผมไปกินเนี่ยท่านบอก แล้วแต่ อือเจ้าผมจอดอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเล่นในนี่ก่อนเลย อืออร่อยสุดๆงานนี้ถึง ไอ ซี ยู แน่เบาหวานขึ้นนะครับ นึกถึงผมไม่ต้องนึกถึงประกันนะครับ นึกถึงประกันนึกถึงผมด้วยนะครับจะปรึกษาจะทำเพิ่ม จะเวนคืนจะปิดกรมธรรม์ ได้ทุกแบบครับ ขอให้แจ้งมานะฮะ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ